ลูกดีลูกดี
ครับซีเกม ครั้งที่ 32 ที่แคนโบเดีย เราก็ส่งใน 3 อีเวนต์ คือทีมชุดทีมเดี่ยวแล้วก็ quad นักกีฬา 12 คน เพราะนั้นก่อนที่เราจะมาเนี่ยเรายังไม่ทราบว่า ตารางการแข่งขันมันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับเราก็จะพิจารณานักกีฬาที่มีความสมบูรณ์ก่อน นะครับเอานักกีฬาที่มีความสมบูรณ์ก่อนเพราะมันต้องเล่น3อย่าง แล้วมันต้องเล่นควอดด้วยและรายการเราก็ยังไม่รู้ว่าจะแข่งอะไรก่อน นะครับก็ถือว่าเราคิดถูกแล้วล่ะที่เรานำนักกีฬาที่มีความสมบูรณ์สภาพร่างกายมาเพราะว่าเราจะมีวันหนึ่งแข่งขัน4ครั้งเราก็มี เพราะนั้นหลักการพิจารณาก็เอาความสมบูรณ์และความเหมาะสมนักกีฬาก่อน สำหรับในเรื่องของ หลังจากซีเกมที่เวียดนาม เราก็จะไม่มีรายการ นานาชาติให้เราเห็นเลยเพราะว่าต่างคนต่างไม่เห็นอะไรกันมาก เราก็จะมาซีเกมครั้งนี้ที่แคนโบเดียเนี่ยเป็นครั้งแรก ที่จะพิจารณาตัวนักกีฬาเพื่อจะรอไปถึงเอเชียนเกมแล้วก็มาเชียนอาร์ตปลายปีนี้ครับ คิดถูกแล้วล่ะที่ครั้งนี้ไม่ได้นำพรชัยมา เพราะด้วยสภาพ ของพรชัยแล้วมาเจอการแข่งขันวันละ4ครั้งเนี่ย แล้ว ตัวทำเรามีแค่4คนต้องเล่น3อย่าง ถ้าเกิดมีใครอุบัติเหตุขึ้นมาคนเราเหลือ3แล้วเราเล่นควอดเล่นเดี่ยวเล่นชุด น่าจะมีผลกระทบ น่าจะมีผลกระทบเพราะนั้นเราจึงพิจารณาว่าความเหมาะสมของสภาพร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องประเด็นแรกก่อนนะครับประการที่2ก็คือเมื่อเราพิจารณาแมตช์นี้กลับไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไปประเมินกันว่าเราจะทำยังไงต่อระหว่างนักกีฬาเก่านักกีฬาใหม่จะมีอนุวัฒน์ชัยชนะจะมีพรชัยจะมีสิทธิพงษ์คำจันทร์ซึ่งยังอยู่ในแคมป์ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับยังฝึกซ้อมยังเตรียมความพร้อมอยู่หลังจากซีเกมครั้งนี้ไปเราก็จะกลับไปพิจารณากัน